การที่เรารู้สึกถึงความรักระดับลึกค่ะ การที่เราจะเปิดหัวใจเราได้เนี่ย ส่วนใหญ่แล้วมันมักจะมาจากเรื่องที่เราเจ็บปวดมากๆค่ะ เพราะว่าความเจ็บเนี่ยมันเหมือนค้อนที่ตีเข้ามา แล้วก็เทาะเปลือกทั้งหมดที่เราพยายามปกป้องตัวเองตั้งแต่เด็กมาจนถึงทุกวันนี้ค่ะ ให้มันเปิดออกทำให้แสงเนี่ยสามารถส่องเข้าไปด้านในได้ แล้วเวลาแสงไปถึงเนี่ยทุกๆอย่างก็เริ่มเจริญงอกงามเติบโตมากขึ้น การที่เราพบเจอความเจ็บปวดอะค่ะ มันทำให้เราสามารถ humble ตัวเองได้มากขึ้นจากการที่โลกเขาพยายามจัดสรรทุกๆอย่างที่เป็นเรื่องราวต่างๆที่ร้ายแรงกับชีวิตเรา มาให้เราเนี่ยเหมือนกับนอบน้อมสู่ดินมากขึ้นนะคะ คราวนี้การที่เราจะรับรู้ได้ว่าตัวเองมีความรักลึกๆ มันต้องเริ่มจากการที่เราไม่ปฏิเสธความรู้สึกเสียใจค่ะ หลายคนที่เขากลายเป็นภาวะไม่รู้สึกยินดีค่ะ เขาเรียกภาวะสิ้นยินดี ก็คือการที่เราไม่รู้สึกทั้งเสียใจและรู้สึกรักด้วย การที่เราปิดตัวเองจากการรับรู้ความรู้สึกเสียใจ เพราะเรารู้สึกว่ามันเจ็บปวดเหลือเกิน เราไม่สามารถทนความเจ็บปวดนี้ได้อีกต่อไปอ่ะ มันทำให้เราสร้างเกราะมากขึ้น ซึ่งไอ้เกราะนั้นเนี่ยมันก็ดันเป็นเกราะที่ป้องกันความรักจากเราด้วยเหมือนกัน มันทำให้เรามีความสุขน้อยลงค่ะ มันเหมือนเหรียญสองด้าน ด้านนึงเป็นด้านของความเสียใจ อีกด้านนึงก็เป็นด้านของความรักที่ 100% เหมือนกัน คราวนี้การที่เราจะเปิดรับความรักได้ 100% เนี่ย มันจะต้องเป็นการที่เราโอบกอดความเสียใจ 100% เหมือนกันค่ะ พอยากให้ทุกคนจินตนาการถึงนกฟีนิกซ์ที่ทุกคนก็น่าจะรู้จักกันดีเนาะในแฮร์รี่พอตเตอร์ นกฟีนิกซ์เนี่ยเขามีกลไกหนึ่งค่ะ คือเวลาที่เขาเผาไหม้ตัวเอง จนเขากลายเป็นเถ้าถ่าน เขาจะเกิดใหม่เป็นนกตัวใหม่จากเถ้าถ่านนั้นค่ะ ซึ่งความเสียใจทำงานเหมือนกันเลยค่ะ นกฟีนิกซ์เนี่ยคือความรักค่ะ แต่ว่ามันมีบางครั้งที่ไฟเนี่ยมันคลอกเขาไปทั้งตัว การที่เขาไม่ต้านมันแล้วก็ยอมรับที่จะให้ตัวเองอ่ะกลายเป็นเถ้าธุลี ในวันนั้นล่ะค่ะ คือการที่เราเปิดรับความเสียใจทั้งหมดและปล่อยให้ตัวเองแตกสลายไปเลยค่ะ เมื่อไหร่ที่เรายอมให้ความรู้สึกนั้นน่ะไหลผ่านตัวเราและทำให้เราแตกสลายไปได้ สิ่งที่มันเกิดขึ้นมันจะน่ายินดีมากๆค่ะ เพราะว่าตัวตนใหม่ของเราจะเป็นนิวบอร์นที่เกิดขึ้นจากเถ้าถ่านนั้น แล้วเราจะเป็นนกฟีนิกซ์ตัวใหม่ที่สวยมากขึ้นด้วยค่ะ ในวันนั้นเนี่ยเราจะสามารถเปิดรับความรักได้มากขึ้นแพรขอยืนยันเลยค่ะว่าในทุกๆ ครั้งที่เรายอมรับความเสียใจนั้น และเลิกโทษทุกๆอย่างรอบตัว รวมถึงเลิกโทษตัวเอง เราจะเริ่มเปิดรับความรักได้มากขึ้นจากการที่ปล่อยให้ตัวเองเสียใจให้ถึงที่สุด ปล่อยให้ตัวเองดำดิ่งกับความรู้สึกนั้น เพียงแต่เราต้องไปด้วยสติอะค่ะ เหมือนกับเราบอกตัวเองว่าไม่เป็นไร เราขอโอบกอดความรู้สึกนี้ด้วยความรักทั้งหมดที่เรามีให้กับตัวเองค่ะ เราขอปล่อยให้เรารู้สึกสิ่งนี้ในตอนนี้ เราขอไม่ตัดสินว่าเราชอบหรือไม่